มื้อนี้
เขาได้ว่าปีนี้มันโจร้อยล้านลูก
<laughs> ติดลาย Kevlar ครับ อ่า โดยช่างชาตรี ซื้อมาจากเฟซบ่ อ่า เป็นลาย Kevlar ครับ ติด ดีแม็ก กำลังรีดอยู่ครับ
ผู้ลมลมหลาย
ซื้อมาแผ่นเท่าไหร่พี่
พันหนึ่ง
ห้าร้อยบาทว่างั้น เป็นงานเกรดบี
หกดี
หกดี อ่า หกดีพี่น้องก็น่าจะรู้อยู่ครับว่าเกรดดีเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแผ่นหนึ่ง ฝากระโปรงรถ อ่า
ไปไหน
กำลัง
ไปเลยวะ
ไล่ๆ
แข็งยัง
ติดอยู่
น้ำชุ่มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนาดนี้
มันเปียกอยู่เลยนี่
มันอยู่ไป มันเปียกเลย
อ่า เราก็ชโลมน้ำสักหน่อยครับ เพื่อให้ความเหนียวมัน ติดกับเหล็กได้ดี
แต่ช่วงนี้ครับมันต้องเป่าได้ดี
เดี๋ยวใจเย็นๆเด็กสู้แพ้แล้วนะ
<laughs> อ่า
ดูกันดี
เราสองกลุ่มเลยเนาะที่ไปไง ฮัลโหล
ปิดแล้วมึงมึงสู้สิไปใส่กับไปวะ
เออ
เอ้ย แม่นเด้อเว้ย
โอ้
เหมือนไปเฮากันไปเฮา
อย่าเลย ว่างไว้เร็วดิ
นะเอาเลยเนาะ
คัดได้ดี
ดึงสุดมาเลยบ่
สุดเลยสุดเลย
อ่า
ก่อนหามันเปียก
เดี๋ยวเขาจะติดดูครับ ลาย Kevlar
กินเลยเด้อนะ
งานหกดีครับ ไม่รู้ว่าพี่น้อง
เออมันมันมันอันนี้ดีกว่านะมันบ่ค่อยมีลมเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียยังไง
นั่นแหละเดี๋ยวเขา
ดึงดึง
ดู
สุดแล้วเดี๋ยว
น้ำดึงน้ำ
ดูก็คล้ายๆเตี๋ยน้ำมันยังไงไม่รู้
ดึงออกเลย
เพราะว่ามันมันวาวเลยครับพี่น้อง มันวาว อ่า
ไหลลงข้างล่างครับ
แล้วเทพก็มาครับ
มันยังอีกว่าทางยังอีกเลย
ไก่ Kevlar
เอานั่นบ้างมั้ย
มันติดเป็นบ่เนี่ย
กูสิบ่เป็นน้ำดอก
บ่
บัดเนียง
บัตรน้ำมันเป็น อ่า เราก็ค่อยไล่ไล่ครับ
เออมันมันบ่ค่อยโผล่เนาะ
บ่เลี้ยว
น้ำหน่อยน้ำน้อยนะติดน้ำน้ำ
นี่ยังนี่คือไล่แจกเหล่ายังนี่
โอ้ยอันย่างถุงย่างนี่เขาบ่
บ่
บนเลย
ทันได้เกะออกเลย
ย่างกันบนบ่
เออเดี๋ยวเขาเกะย่างนี่ออก
อ๋อ นึกว่าจะเป็นสีจังซี่
เดี๋ยวแกออกจะไปแกะ
โอ้นี่
อืม
ให้มันสุด
เขาให้ขูดมันเหลียวถ้าบ่
เออ
บ่นี่ปึ๊บมันก็เป็นรอยตรงนี้
งานหกดีไงก็ดีครับชาตรีการันตี หรือช่างตรีครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนจบอีก อี พี สองแล้วกัน ปล่อยให้เขาขัดไปก่อน